ในสมัยที่ยังไม่มีการสร้างถนนศรีวิชัยขึ้นดอยสุเทพนั้น เดิมใช้เส้นทางตัดตรงทางด้านสวนดอก เมื่อครูบาศรีวิชัยนั่งสมาธิอธิษฐานจิต แล้วจึงแนะนำให้สร้างถนนก่อนดีกว่า แล้วไฟฟ้าจะเป็นเรื่องง่าย แต่หากย้อนหลังไปเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปี การเดินทางขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่ได้สะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ ต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวัน พบกับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ขอนำเสนอทุกท่านในเรื่อง กว่าจะถึงพระธาตุดอยสุเทพ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามลุงตุ้มมาเลยครับ ทุกคนคงไม่อาจปฏิเสธได้ว่า เมื่อพูดถึงจังหวัดเชียงใหม่ ทุกคนจะต้องนึกถึงดอกไม้งาม อากาศที่เย็นสบาย และดอยสุเทพเป็นอันดับแรก หลายคนคงได้เคยขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ ไปเที่ยวชมพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ หรือหมู่บ้านม้งที่ดอยปุยกันมาแล้ว ซึ่งการเดินทางขึ้นดอยสุเทพในปัจจุบันค่อนข้างสะดวกสบาย ด้วยมีถนนลาดยางอย่างดี ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจากเชิงดอยสุเทพ ก็ถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพ ถนนขึ้นดอยสุเทพในปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่ ต่อเชื่อมจากเขตเทศบาลนครเชียงใหม่กับเทศบาลตำบลสุเทพ โดยช่วงแรกตั้งแต่แจ่งหัวริน หัวมุมคูเมืองเชียงใหม่ ถึงสวนสัตว์เชียงใหม่เรียกว่าถนนห้วยแก้ว ช่วงตั้งแต่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยถึงดอยสุเทพ เรียกว่าถนนศรีวิชัย ทางตัดผ่านขึ้นไปบนภูเขาที่สูงชัน ผ่านพระธาตุดอยสุเทพจนถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศ โดยช่วงสวนสัตว์เชียงใหม่ถึงทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพมีขนาดสามช่องจราจร และช่วงพระธาตุดอยสุเทพถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศมีขนาดสองช่องจราจร ระยะทางทั้งสิ้นรวม สิบหกจุดสองเจ็ด กิโลเมตร แต่หากย้อนหลังไปเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปี การเดินทางขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพเป็นไปด้วยความยากลำบาก ไม่ได้สะดวกสบายอย่างทุกวันนี้ ต้องใช้เวลาในการเดินทางหลายชั่วโมง หรืออาจจะเป็นวัน โดยมีเส้นทางในการเดินทางสามเส้นทางด้วยกันคือ หนึ่ง เส้นทางห้วยอุโมงค์ เป็นเส้นทางโบราณที่สันนิษฐานว่าใช้กันมาตั้งแต่ก่อนสมัยพระเจ้ากือนา เส้นทางเริ่มจากวัดอุโมงค์ ผ่านโบราณสถานริมถนนศรีวิชัย โบราณสถานริมห้วยอุโมงค์ และโบราณสถานใกล้โบสถ์เซนหลุย สันนิษฐานว่าแหล่งโบราณสถานเหล่านี้เป็นวัดบริวารของพระธาตุดอยสุเทพ และเป็นที่พักระหว่างทางขึ้นไปนมัสการพระธาตุดอยสุเทพ สอง เส้นทางผาลาด เป็นเส้นทางที่ใช้กันในสมัยพระเจ้ากือนา แต่ใช้กันมากในสมัยพญาสามฝั่งแกน เนื่องจากพญาสายลือไทยได้มาตั้งเวียงเจ็ดลิน และได้เสด็จไปที่ผาลาด เส้นทางนี้ประกอบด้วยวัดผาลาด โบราณสถานวัดสามยอด และโบราณสถานวัดต้นหนุน สาม เส้นทางขุนช่างเคี่ยน สำรวจพบโบราณสถานสองแห่ง ตั้งอยู่แห่งละสันเขา สันนิษฐานว่าเป็นวัดบริวารของวัดพระธาตุดอยสุเทพทางด้านทิศเหนือ เป็นเส้นทางสำหรับคนที่เดินทางมาจากอำเภอแม่ริม จากบทความเรื่องประวัติถนนขึ้นดอยสุเทพที่หลวงศรีประกาศ ฉันวิชยาภัย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนแรกของจังหวัดเชียงใหม่ เขียนขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ทำให้ทราบว่าในสมัยที่ยังไม่มีการสร้างถนนศรีวิชัยขึ้นดอยสุเทพนั้น เดิมใช้เส้นทางตัดตรงทางด้านสวนดอก หากเป็นผู้ที่มีเงินหรือชั้นเจ้านาย ก็จะนั่งช้าง ม้า หรือใช้คนหามขึ้นไป ความคิดที่จะสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพเกิดขึ้นครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พลโทหม่อมเจ้าบวรเดชกฤษดากร อุปราชเทศาภิบาลมณฑลพายัพ ได้ให้นายช่างกองทางดำเนินการสำรวจและจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายในการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ สรุปว่าต้องใช้งบประมาณ สองแสน บาท และใช้เวลาในการก่อสร้างร่วม สาม ปี เนื่องจากทางราชการไม่มีงบประมาณ โครงการดังกล่าวจึงได้หยุดชะงักไปแต่ต้น โดยที่ยังไม่ได้ลงมือแต่อย่างใด ความคิดในการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพได้เกิดขึ้นอีกครั้ง หลังจากคณะสงฆ์เชียงใหม่ และพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์สุดท้าย นิมนต์ครูบาเทิม หรือพระอธิการโสภาโสภโน มาเป็นเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสุเทพ เวลานั้นการขึ้นดอยสุเทพเต็มไปด้วยความยากลำบาก น้ำดื่มน้ำใช้และความเป็นอยู่ของพระที่วัดก็ไม่สะดวก เนื่องจากไม่มีชุมชนศรัทธาคอยอุปถาก ครูบาเทิมจึงคิดจะสร้างถนนขึ้นมาบนดอย ครูบาเทิมนำเรื่องนี้มาปรึกษากับพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์และหลวงศรีประกาศ แต่ไม่ได้ข้อสรุปที่แน่ชัด ด้วยเป็นงานยากและงานใหญ่ ภายหลังหลวงศรีประกาศนำเรื่องดังกล่าวมาปรึกษาครูบาศรีวิชัย แต่ไม่ได้ปรึกษาเรื่องการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ หากแต่ปรึกษาเรื่องการนำไฟฟ้าไปติดตั้งบนดอยสุเทพ เมื่อครูบาศรีวิชัยนั่งสมาธิอธิษฐานจิต แล้วจึงแนะนำให้สร้างถนนก่อนดีกว่า แล้วไฟฟ้าจะเป็นเรื่องง่าย หลวงศรีประกาศก็ยังไม่มั่นใจ เพราะทางขึ้นดอยสุเทพทั้งสูงทั้งไกล ต้องใช้คนและเงินจำนวนมหาศาล แต่ครูบาศรีวิชัยก็ยืนยันให้สร้างถนน เมื่อหลวงศรีประกาศนำเรื่องมาแจ้งกับครูบาเทิมและพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์ ทั้งสองท่านก็เห็นตรงกันว่า เมื่อครูบาศรีวิชัยบอกว่าสามารถทำเสร็จเป็นอันเชื่อถือได้ จึงตกลงทำหนังสือยื่นเรื่องการสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพ ไปถึงหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพื่อขอให้ส่งนายช่างมาทำการสำรวจ เมื่อรัฐบาลรับเรื่องแล้ว พระพิสารสุขุมวิท อธิบดีกรมโยธาเทศบาล ก็ส่งคณะสำรวจลงพื้นที่ พร้อมจัดทำแผนที่การสร้างถนน หลวงศรีประกาศและครูบาเทิมได้นำแผนที่ดังกล่าวไปให้ครูบาศรีวิชัยดู ครูบาศรีวิชัยกำหนดวันเพื่อทำพิธีบุกเบิกทางเป็นอุดมฤกษ์ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา เมื่อกำหนดวันได้แล้ว เถ้าแก่โง่แซ่เตียว ข้าบดีชาวเชียงใหม่ เป็นเจ้าภาพพิมพ์ใบปลิวบอกข่าวการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ จำนวน หนึ่งแสน ใบ โดยเริ่มขุดที่บริเวณหน้าสวนสัตว์เชียงใหม่ในปัจจุบัน ใกล้กับบริเวณน้ำตกห้วยแก้ว ในวันพิธี ครูบาเทิมเป็นผู้ประกอบพิธีเชิญเทวดาอารักษ์ทั้งสี่ทิศ จากนั้นพลตรีเจ้าแก้วนวรัตน์เป็นผู้ลงจอบแรก ตามด้วยเจ้านายฝ่ายเหนือ หลวงศรีประกาศ พระสงฆ์สวดชยันโต ครูบาศรีวิชัยประกาศต่อสาธารณะว่า การนี้เป็นการใหญ่ จะสำเร็จได้จะต้องมีเทพบุตรและเทพธิดามาช่วย แล้วก็ชี้ไปที่ชายหญิงที่มาร่วมงาน การสร้างถนนขึ้นดอยสุเทพนั้น ครูบาเทิมกับครูบาศรีวิชัยแบ่งการควบคุมงานกัน โดยครูบาเทิมมีหน้าที่กำกับดูแลควบคุมเส้นทางหลักจากวัดพระธาตุดอยสุเทพลงมา ส่วนครูบาศรีวิชัยควบคุมการทำงานจากด้านล่างขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยสุเทพ และทำหน้าที่นั่งหนัก เป็นประธานระดมทุนและรับไทยทานที่บริเวณหน้าวัดศรีโสดา ซึ่งขณะนั้นเป็นวัดร้าง ในสัปดาห์แรกของการก่อสร้างถนนมีผู้คนมาช่วยไม่มากนัก หลังจากนั้นประมาณสองสัปดาห์ ก็เริ่มมีผู้ทราบข่าวทยอยมาจากทั่วทุกสารทิศ มาขอเป็นอาสาหรือร่วมเป็นเจ้าภาพในการทำทาง ขอแบ่งบุญคนละครึ่งวาบ้าง วาหนึ่งบ้าง จำนวนผู้คนที่มาช่วยงานเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนต่อวัน ซึ่งมีทั้งพระภิกษุสามเณร พ่อค้าประชาชน ชาวเขาต่างๆ เจ้านายและข้าราชการ รวมผู้คนทั้งสิ้นที่มาร่วมงานก่อสร้างถนนครั้งนี้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน คน บรรดาชาวเมืองเชียงใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าข้าบดี ทหาร ตำรวจ ชาวบ้านในเขตแขวงเมืองเชียงใหม่ ต่างมาร่วมกันเป็นหมู่คณะ จัดเครื่องไทยทาน ข้าวสารอาหารแห้ง ผลไม้ต่างๆ ตลอดจนอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในการสร้างทาง ลำเลียงด้วยรถบรรทุกจำนวนกว่า ห้าสิบ คัน แล้วแห่ด้วยขบวนดุริยางค์แตรวง แห่กันมาอย่างใหญ่โตมโหฬาร เพื่อนำมาถวายครูบาศรีวิชัยในการสร้างทางขึ้นดอยสุเทพ การสร้างทางขึ้นดอยสุเทพเป็นไปอย่างรวดเร็ว เช้ามาทุกคนก็มุ่งปฏิบัติหน้าที่ที่ตนมีอยู่ในหมวดหมู่นั้นๆ ค่ำมาก็จัดการแสดงรื่นเริงประสาชาวบ้าน ใครมีอะไรก็จะนำมาแสดง ไม่ว่าจะเป็นชาวเขา ชาวดอย หรือชาวพื้นราบ ต่างผลัดกันขึ้นมาแสดงกันอย่างสนุกสนาน ด้วยพลังมหาชนหลายพันคน รวมกันเป็นเรือนหมื่น ซึ่งหลั่งไหลกันมาจากหลายอำเภอหลายจังหวัด เช่นลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงราย พะเยา แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก เชียงแสน ตลอดจนแถบชายแดนพม่า ด้วยบุญญาบารมีอันแรงกล้า กับหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจและแรงศรัทธาของประชาชน ไม่นานทางขึ้นสู่ดอยสุเทพก็สำเร็จลุล่วง ด้วยระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตร กับอีก ห้าร้อยสามสิบ เมตร โดยใช้เวลาในการก่อสร้างเพียง ห้า เดือนกับ ยี่สิบสอง วัน พิธีเปิดถนนประเดิมเส้นทางซึ่งในขณะนั้นเป็นถนนดินลูกรังเป็นครั้งแรก โดยใช้รถยนต์ของเถ้าแก่โง่ แล้วอาราธนานิมนต์ครูบาศรีวิชัยนั่งขึ้นสู่ดอยสุเทพ ในวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พร้อมทั้งจัดพิธีฉลองสมโภชอีก สิบห้า วัน สิบห้า คืน ถนนสายนี้เมื่อสร้างเสร็จใหม่ๆ มีชื่อว่าถนนดอยสุเทพ ครั้นต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นถนนศรีวิชัย เพื่อเป็นเกียรติแก่ครูบาศรีวิชัย โดยในวันที่ เก้า พฤศจิกายนของทุกปี จะเป็นวันครบรอบในการทำพิธีลงจอบแรก สร้างถนนศรีวิชัยขึ้นสู่วัดพระธาตุดอยสุเทพ เรียกว่างานทำบุญจอบแรกครูบาศรีวิชัย นอกจากนี้ในช่วงก่อนวันวิสาขบูชาหนึ่งวันของทุกปี จะมีประเพณีเดินขึ้นดอยสุเทพไปตามถนนสายนี้ในยามค่ำคืนเพื่อแสวงบุญ ตั้งแต่ค่ำถึงรุ่งเช้าจบลงแล้วนะครับ สำหรับเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืมบายลุงตุ้ม อี พี ที่ สิบเจ็ด ในเรื่องกว่าจะถึงพระธาตุดอยสุเทพ หากท่านชอบเนื้อหาของเรื่องเมืองไทยที่ใครอาจลืม รบกวนช่วยกดติดตามและกดแชร์เพื่อจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ